การที่เราเฉาะลงไว้งี้ก็ดีอย่างเรื่องดินก็จะไม่ค่อยติดไป ไม่ค่อยติดรถไปที่เราไปขาย เนี่ยโดนแดดแห้งดินแห้งปุ๊บพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเก็บใส่ตะเข่งแล้วก็เทใส่รถเข็น วิ่งนำไปขาย มีแต่กองมันทั้งนั้นเลยนี่ หัวดีมากครับปรับปรุงดินครับผมบอกเลยว่าเห็นชัดเจนปัญหาเรื่องเน่าไม่ต้องกลัวเลยครับผมบอกเลยว่าแปลงเนี้ยผมหาย 100% เลยครับนี่ มัน15 เดือน15 เดือนเนี่ยยังไงก็ไม่เน่าครับ ที่เน่านี่คือ1เราไถตื้น2มีเชื้อรา ดินเป็นกรดครับมันก็เลยส่งผลให้เน่าพืชเน่ารากเน่าโคนเน่าหัวเน่า แต่ถ้าเราฉีดตัวปูน้ำหาย 100% ครับอันนี้ผมการันตีแล้วเพราะว่าผมใช้เองด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนขายโดยตรงจากโรงงานเลยครับ มั่นใจได้เลยว่าคือผมทดลองให้ดูแล้วใช้ให้ดูแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วไม่ได้ผล ถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลเนี่ยผมบอกเลยว่าผมขายไม่ได้แน่นอน โอเคครับผม ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เลยครับเป็นสารปรับปรุงดินก็จะมีในส่วนของปูน้ำอัลตร้ากรีนแล้วก็ยิปซั่มเกษตรทำดีแล้วก็ ฉีดทางใบก็จะมีตัวเทอร์โบซีและตัวเทอร์โบมิกก็คือเป็นสินค้าตัวใหม่ใช้ดีครับตัวนี้ก็ทดลองแล้วเหมือนกันปีนี้ ถือว่าโอเคเลยครับก็จะเป็นปุ๋ยทางใบชนิดแบบเข้มข้นเลยครับ สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เลยครับ